สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Tamkanbaan วันนี้นะคะ เราอยู่ที่วิชาประวัติศาสตร์เนาะ ในเรื่องของการเข้ามาและความสำคัญของอารยธรรมจีน ซึ่งเราเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น 4 หัวข้อด้วยกันก็คือ อันแรก การติดต่อการค้าขาย การเผยแผ่ศาสนา การติดต่อทางการทูต แล้วก็การเข้ามารับราชการนั่นเองค่ะ ซึ่งการเข้ามาของอารยธรรมจีนเนี่ยก็คือ เป็นการที่ ดินแดนไทยแล้วก็ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองเนาะมาตั้งแต่ในครั้งอดีตเนี่ยแล้วก็ทำให้ผู้คนในดินแดนบริเวณแถบนี้มีการติดต่อสื่อสารกับ ชาวจีนน่ะมานานแล้ว แล้วก็มีการรับเอาอารยธรรมของจีนเนี่ย ตั้งแต่ครั้งอดีตก็เลยส่งผลมาถึงปัจจุบันในเรื่องของภาษา ศาสนา อาหาร วัฒนธรรม การดำรงชีวิต แล้วก็พวกงานศิลปะต่างๆนั่นเอง เดี๋ยวนี้เราจะมาช่วยกัน Tamkanbaan เนาะในเรื่องของการเข้ามาแล้วก็ความสำคัญของอารยธรรมจีน แบ่งออกเป็น4หัวข้อเนาะ การติดต่อค้าขาย การติดต่อทางการทูต การเผยแผ่ศาสนา แล้วการเข้ามารับราชการนั่นเอง หัวข้อแรกที่เราจะไปดูกันก็คือการติดต่อซื้อขาย ค้าขาย ทางด้านการติดต่อซื้อขายเนี่ยก็ พ่อค้าชาวจีนเนาะก็จะมีการนำสินค้าเนี่ยมาขายในดินแดนไทย แล้วก็ทางด้านของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย แล้วก็มีการนำเอาวัฒนธรรมของตนเองเนี่ยมาเผยแผ่เช่น วัฒนธรรมด้านภาษา การแต่งกาย แล้วก็ อาหารการกินประมาณนี้ การนำสินค้าเข้ามาขาย นำวัฒนธรรมมาเผยแพร่ ทีนี้วัฒนธรรมที่นำมาเผยแพร่อย่างที่บอกก็คือจะเป็นพวก วัฒนธรรมในเรื่องของภาษา การแต่งกาย แล้วก็ทางด้านของ อาหารการกิน ซึ่งในด้านของภาษาเนี่ยเดิมทีเลยนะ เขาก็จะใช้เป็นภาษาจีนกลาง ซึ่งเป็นภาษามาตรฐานของภาษาจีนเลยล่ะ แล้วก็ ในด้านของอาหารนะเนาะก็จะเป็นพวก ประกอบขึ้นตามวัฒนธรรมอะอย่างเช่น บะติ่มซำก๋วยเตี๋ยว ภาษาจีนกลาง ถัดมาการเผยแผ่ศาสนา ก็จะเป็น พระพุทธศาสนาเนาะแล้วก็พวกนิกายมหายานต่างๆซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนก็จะนับถือศาสนาพุทธเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ ถัดมาการติดต่อทางการทูต คือทูตชาวจีนเนี่ยก็จะมีการเดินทางมายังประเทศไทย แล้วก็เพื่อติดต่อสร้างสัมพันธ์กับ ผู้คนเนาะแล้วก็ทำให้ เกิดการถ่ายทอดวัฒนธรรมซึ่งกันและกันนั่นเอง ซึ่งหลักฐานที่มีการติดต่อระหว่างชาวจีนกับคนในดินแดนไทยนะก็คือพวก จดหมายเหตุจีนหรือแม้กระทั่ง พวกซากเรือสำเภาหรือว่า ถ้วยชามนั่นเองนะคะพอที่จะเป็นหลักฐานได้ว่า เคยติดต่อกันมาก่อนแล้วก็มีความสัมพันธ์กันมายาวนานแล้วนั่นเอง สุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องของ การเข้ามารับราชการ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชาวจีนก็มักจะแต่งงานกับชาวพื้นเมืองเนาะ ซึ่งการแต่งงานเนี้ยก็ทำให้มีการถ่ายทอดวัฒนธรรมในด้านต่างๆ อย่างเช่นการแต่งกายด้วยจะมาจากชนเผ่าต่างๆ หรือแม้กระทั่งการแต่งกายแบบจีน หรือว่าการพูดภาษาจีน ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการถ่ายทอดระหว่างชาวจีนกับชาวพื้นเมืองด้วยนั่นเองค่ะ เพราะว่าเมื่อศตวรรษที่ 14 เนี่ยชาวจีนก็อพยพเนี่ยลงทางใต้ แล้วก็มีการขยายอาณาเขตเนาะถึงฝั่งทะเล ทำให้ชาวจีนน่ะก็ได้ติดต่อสัมพันธ์กับผู้คนในดินแดนไทย แล้วก็ทางแถบของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนั่นเอง ค่ะก็ฉะนั้นเนี่ยการเข้ามาของอารยธรรมจีนในดินแดนไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะก็เหมือนกับมีความเจริญรุ่งเรืองอะมาตั้งแต่ครั้งอดีตแล้วอะเพราะว่าผู้คนในแถบนั้นอะก็จะมีการติดต่อชาวจีนมานานแล้ว อย่างที่บอกว่าหลักฐานคือพวกซากเรือสำเภาหรือว่าถ้วยชามอาหารการแต่งกายต่างๆ ก็ส่งผลมาตั้งแต่ครั้งอดีตจนถึงปัจจุบันและก็ยังคงดำเนินการอยู่นั่นเองเนาะ อย่าลืมกด subscribe บ๊ายบาย